ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะซุมอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลซีบินิอ์มะติฮิตัติมุศศอลิฮัต
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
อาชีวศึกษาวิถีอิสลามกับทางเลือกของอุมมะห์นะครับ สถาบันที่ผมกำลังเข้ามาดำเนินการหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นเฟืองของการบริหารณขณะนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีอันดามันอนาโตเลียนเนี่ยก็เป็นวิทยาลัยวากัฟนะครับ
ما شاء الله.
ทั้งอาคารตัวอาคารเองตัวหอพักนะครับตัวโรงฝึกนะครับรวมถึงพื้นที่ที่หลายๆคนอาจจะเคยมาเยี่ยมนะครับก็คือมัสยิดอักซอสตูลนะครับมัสยิดฮาชิมีพื้นที่ทั้งหมดเหล่านั้นประมาณร้อยกว่าไร่นะครับเป็นพื้นที่วากัฟของพี่น้องชาวจังหวัดสตูลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่มีส่วนร่วมในการในการบริจาคที่ดินตรงนั้นนะครับผมเองเป็นคนสตูลที่ออกจากจังหวัดสตูลมาเป็นเวลาสามสิบเก้าปีเกือบสี่สิบปีนะครับที่ออกจากจังหวัดของตัวเองแล้วก็กลับมาในครั้งนี้ถือว่ากลับมาผมใช้คอนเซปต์ในการเดินทางกลับมาคือฟัตุสตูลนะครับผมฮิจเราะห์ไปยังมะดีนะห์ของผมก็คือมหาลัยปัตตานีแล้วผมก็กลับมาฟัตุสตูลในมิติการศึกษานะครับเราขอเริ่มต้นกับมิติการศึกษาต้องเป็นมิติที่สำคัญมากวันนี้เราจะพยายามผลักดัน Human Resource ไปสู่การเป็น Human Capital ครับผมทุกครั้งที่กลับมาจังหวัดสตูลรู้สึกว่าจังหวัดสตูลเคยได้รับโอกาสที่จะให้ฝันว่ามีมหาวิทยาลัยในอนาคตตั้งแต่ปีสามแปด สามเก้าแล้วนะครับจนถึงวันนี้หกแปดแล้วนะครับหกเจ็ดจนเข้าหกแปดเนี่ยสตูลก็ยังไม่สามารถที่จะมีมหาลัยนะครับเพราะนั้นผมก็เลยอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องนะครับทั้งประเทศแล้วก็ในจังหวัดสตูลเรามาสร้างสถาบันการศึกษาภาคประชาชนโดยเริ่มต้นจากภารกิจของการจัดการศึกษาในรูปแบบวากัฟนะครับอัลลอฮ์ได้สร้างพื้นที่โลกนะครับทั้งเป็นส่วนที่เป็นน้ำกับส่วนที่เป็นดินเนี่ยซึ่งหมายถึงหมายรวมถึงภูเขาต่างๆนะครับจะเป็นในทวีปไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่เราเรียนมาผมไม่ทราบมีทฤษฎีใหม่ที่มาที่มาคัดค้านหรือไม่แต่ที่เรียนมาก็คือส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยนะครับหรือส่วนเป็นทะเลเป็นพื้นที่น้ำเนี่ยประมาณสามส่วนจากสี่แล้วก็เป็นพื้นที่ดินก็ประมาณหนึ่งส่วนแต่เท่าที่เราดูในประเทศไทยเองนี่นะครับการจัดการศึกษาที่ลงไปในทะเลหรือทำการศึกษาหรือการจัดการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับทะเลเนี่ยมีน้อยมากน้อยมากน้อยมากจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าประเทศที่เขาไม่ติดทะเลเนี่ยเขากลับเปิดสาขาวิชาทางด้านนี้ด้วยซ้ำไปนะครับในขณะที่อาจารย์ทำดีครับข้อมูลที่ผมมีอยู่นะครับตั้งแต่ภาคตะวันออกมาเนี่ยนะครับในฝั่งอ่าวไทยจนถึงจังหวัดนราธิวาสติดพรมแดนกับรัฐกะลันตันของมาเลเซียนี่นะครับมีพื้นที่ประมาณ สองพัน กิโลเมตรนะครับติดทะเลติดชายฝั่งทางฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ทางชายฝั่งอันดามันก็ประมาณพันกว่ากิโล หนึ่งพันหกสิบแปด กิโลประมาณนั้นนะครับจากระนองซึ่งเป็นพรมแดนติดกับประเทศพม่าจนถึงพรมแดนติดกับมาเลเซียที่จังหวัดสตูลก็คือที่รัฐเปอร์ลิสนะครับแล้วก็เป็นพรมแดนน้ำกับรัฐเคดาทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณ สามพัน กว่ากิโลอาจารย์เชื่อไหมครับว่ามีการจัดการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับทะเลน้อยมากครับเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มหาวิทยาลัยในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของสวตเองถ้าอาจารย์ไปไล่ดูนะครับว่ามีหลักสูตรเกือบเกือบสี่ห้าร้อยหลักสูตรถ้ารวมวิทยาลัยชุมชนด้วยเนี่ยประมาณสักเกือบห้าร้อยหลักสูตรนะครับแต่หลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเลียมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับแก๊สธรรมชาติในทะเลการขุดเจาะแท่นน้ำมัน เนี่ยนะครับของพวกนี้หรือแม้กระทั่งการต่อเรือเนี่ยมีน้อยมากๆครับปรากฏว่าทางฝั่งอันดามันเนี่ยไม่มีเลยแม้แต่วิทยาลัยเดียวที่เปิดสอนสาขาวิชาทางด้านการต่อเรือนะครับฝั่งอ่าวไทยก็มีที่ปากพนังที่เดียวผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นมากับการจัดการศึกษาของเราปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเรามีพื้นที่อาชีวะที่สามารถที่จะสร้างงานให้กับคนในพื้นที่แต่ปรากฏว่าเราต้องไปเรียนการต่อเรือที่ปากพนังเลยเหรอครับเราต้องไปเรียนการต่อเรือที่อยุธยาเลยเหรอครับอีกที่หนึ่งก็ที่ศรีราชาเลยเพราะว่าในพื้นที่ของเราไม่มีเพราะนั้น เราก็เลยกำลังมองว่าเอ๊ะทางเลือกแห่งอนาคตของอุมมะห์ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือทะเลสำหรับพี่น้องมุสลิมนะครับ Untuk orang Islam kita sana ayat kata Islam mari sampai pak kita ni Quran hak mari sampai pak kita ni bukan pikul dah atas tanah. Bukan naik kuda mari tempat kita, naik perahu. Quran hak dai hak mari mula-mula di tempat kita ni. Mari di Petani ke, mari di sebelah Kedah Perlis dan Bersetu ni, dia tak ada mari dengan naik unta, naik kuda dak. Tapi mari dengan perahu. เมื่อพี่น้องตุรกีหรือ partner ทางตุรกีมาเนี่ยเขาก็ให้ความเห็นว่าเอ๊ะ บ้านคุณเนี่ยนะติดทะเลแต่คุณไม่ได้ใช้ทะเลเป็นประโยชน์เลยคุณไม่ได้ใช้ทะเลเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเลยก็เป็นที่มาที่ทางสหกรณ์นะครับซึ่งมีมูลนิธิอิบนุอัลฟนะครับเป็นเจ้าของของวิทยาลัยเทคโนโลยีอิบนุอัลฟณขณะนั้นได้ไปได้ไปตุรกีแล้วก็ได้ไปดูแนวทางในการที่จะปรับเปลี่ยนโหมดของการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเนี่ยจากจากเป็น conventional นะครับเป็นการจัดการศึกษาทางด้านวิทยาการทางบนบกเนี่ยไปสู่วิทยาการที่เกี่ยวข้องกับทางทะเลมากขึ้นหลังจากที่กลับมาจากตุรกีเราก็เริ่มที่จะเปลี่ยนชื่อจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอิบนุอัลมาเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีอันดามันอนาโตเลียนคำตอบที่บอกว่าเราจะจัดการศึกษาที่เป็นทางเลือกของอนาคตของอุมมะห์นี่ก็คือเราไม่ได้มองเฉพาะการจัดการศึกษาในจังหวัดสตูลและตอบโจทย์ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับเราตั้งแต่การเริ่มต้นเลยนะครับเราเราเชิญเราชวนคนทางฝั่งอินโดนีเซียนะครับจะเป็นอาเจเป็นเมดาเนี่ยมานั่งคุยกันว่าเราจะเชื่อมการศึกษาได้อย่างไรทะเลของคุณหันหน้ามาทางนี้คุณก็เจอบ้านผมผมหันหน้าไปทางนั้นผมก็เจอบ้านคุณแล้วก็ผมเฉียงมาอีกนิดนึงผมก็เจอบ้านอีกเพื่อนอีกคนนึงสรุปแล้วคือไทยมาเลอินโดเนี่ยมันคือสามเส้าเศรษฐกิจที่มันต้องผ่านทะเลแล้วก็ต้องเชื่อมทะเลมูลนิธิอิบนุอัลฟก็เลยก็เลยมีดำริที่จะให้มี วิทยาลัยเทคโนโลยีอันดามันอันโตเลียนมี partner จากประเทศตุรกีก็คือมูลนิธิอินซานโดยการรับรู้รับทราบของของมูลนิธิมาริฟนะครับซึ่งเป็นซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงการต่างประเทศของตุรกีและในขณะนี้เนี่ยทางวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับ ที่ผมบอกว่าวิทยาลัยของเราก็คือของพี่น้องทุกคนนะครับเพราะว่ามันเป็นวิทยาลัยวากัฟแล้วเราก็เปิดสาขาวิชาระดับปวชก็คือปวชช่างต่อเรือแล้วก็ปวช บัญชีเราจะพยายามเน้นย้ำหลังจากที่เป็นวิทยาลัยชื่อใหม่เนี่ยเราจะพยายามเน้นย้ำกันบัญชีสำหรับธุรกิจที่อยู่กับทะเลกับการระหว่างประเทศพวกนี้นะครับส่วนระดับปวส เราก็มีเทคโนโลยีการต่อเรือครับจะเน้นการออกแบบเรือโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับนี่คือสาขาที่เกี่ยวข้องกับการดีไซน์เรือซึ่งเราทำการสอนเรือสามประเภทนะครับบางคนคิดว่าพอทำเรื่องเรืออ้อคิดถึงเรือประมงไม่ใช่ท่าทีเดียวนะครับในหลักสูตรเนี่ยเราจะมีเรื่องของการทำเรือไฟเบอร์การทำเรือไม้แล้วก็ทำเรือโลหะเพราะฉะนั้นมันเป็นสำหรับผมก็คือศาสตร์ใหม่แต่ผมคิดว่าเนื่องจากว่าเราเป็นคนสตูลเราก็อยู่กับทะเลเราก็เห็นเรือมาพอสมควรเนี่ยถึงแม้จะเป็นศาสตร์ใหม่แต่ก็ไม่ได้ยากมากที่จะที่จะเรียนรู้ผมก็ไม่เคยคิดว่าเราจะสามารถหาครูหาอาจารย์ที่จะสอนวิชาทางด้านนี้ง่ายนะครับแต่ปรากฏว่าก็มีคนสตูลที่เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่ปากพนังอยู่ที่อยุธยาเนี่ยเขาเองก็อยากจะกลับมาบ้านแล้วก็เขาเองก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทางสหกรณ์แล้วก็ทางมูลที่มันกล้าจังเลยที่จะมาเปิดสาขาวิชาทางด้านนี้เพราะว่าหลายๆคนนี่ไม่กล้าที่จะเปิดไม่พร้อมหรืออาจจะคิดว่ายังไงกันแล้วแต่แต่ปรากฏว่าอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์อัลลอฮ์เลือกเราที่จะมาทำทางด้านนี้แม้ว่าจะยากนะครับก็ก็ลองทำดูเราเปิดสาขาวิชาทางด้านเทคโนโลยีทางทะเลเนี่ยนะครับระดับปวช ปวส เราจะขยับไประดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกในอนาคตแล้วแต่สถานะของการการศึกษาในขณะนั้นนะครับว่ามันควรจะไปที่ทางไหนนอกจากจะให้ศาสตร์ทางด้านนี้แล้วจะให้ทักษะทางภาษาด้วยเพราะฉะนั้นเด็กที่เราผลิตเนี่ยจะเป็นเด็ก local นะครับเด็กบ้านๆแบบเรานี่แหละนะครับแต่เราจะพยายามให้เด็กเหล่านี้ไปสู่โหมด global ให้มากที่สุดเนื่องจากว่าศาสตร์ทางด้านทะเลศาสตร์ทางด้านการต่อเรือเป็นศาสตร์สากลนะครับ
อ่าคือจะจะบอกว่าจริงๆแล้วค่านิยมหรือวิธีคิดว่าเออเรียนอาชีวศึกษาไม่มีงานทำนี้ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วผมมองว่าในแง่ของเทรนด์โลกสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องของ skill เรื่องของทักษะมันก็มีมันก็มีวิธีคิดอีกวิธีคิดหนึ่งบอกว่าโอ้ยเรียนคือเรียนอาชีวศึกษามันน่ากลัวอ่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกยิงงานโตะสมมตินะไปตีไปทะเลาะไปนู่นนี่นั่นแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ไม่ได้ละหมาดอ่าคราวนี้ที่อันดามันอนาโตเลียเนี่ยอาจารย์ทำให้พี่น้องเห็นภาพเลย
ครับ ย่อย่อ ใช่ โอเคครับ คือ image ของอาชีวะเนี่ยมันเป็นลบในประเทศไทยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ dominate เนี่ยไม่ใช่คนอาชีวะไงครับ ทำไงล่ะครับต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน mindset ประการที่หนึ่งที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้ว่าจบอาชีวะแล้วมัน image ดีนะ image ดีเนี่ยในในความเข้าใจของผมนะครับหนึ่งก็คือมีงานทำมีเงินเดือนและก็สังคมยอมรับประการที่สองก็คือเป็นคนดีเป็นคนดีตรงนี้ก็คือโบแกกกิงงานต่อจ้ะพอเรามาทำอาชีวศึกษาที่อยู่ในกรอบของศาสนาเนี่ยเรามีมัสยิดฮาชิมีอักซอสตูลนี่นะครับเป็นมัสยิดที่เราทำฮาลากอที่นั่นนะครับนักเรียนของเราเนี่ยนะครับสามารถมามาละหมาดห้าเวลาที่นั่นแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นรุ่นแรกๆนี่นะครับนักเรียนน่ะก็ไม่เยอะมากนะครับอาจารย์ก็ดูแลทั่วถึงอยู่ฮัมดุลิลละห์เลยครับผมดูเด็กอาชีวะเด็กช่างต่อเรือผมละหมาดเป็นญะมาอะห์มีฮาลากอนะครับและคุยเรื่องศาสนามีอายัดหนึ่งว่าอย่างนี้เขาก็โยงไปถึงศาสตร์ของเขาวันนี้เราบอกเด็กๆว่าพวกคุณทั้งหลายคือคนที่จะมา สร้าง mission ของนบีนุฮ์นะอย่างนี้ครับเราดึงให้เขามีความรู้สึกว่าเขานี่คือเป็นลูกมือของนบีนุฮ์ในการสร้างเรือนะเพื่อที่จะให้โลกเนี้ยปลอดภัยจากสิ่งที่จากภยันตรายนบีนุฮ์เนี่ยอัลลอฮ์กำหนดให้สร้างเรือเพื่อที่จะให้ปลอดภัยจากจากน้ำท่วมใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็พยายามบอกเด็กๆว่าพวกคุณทั้งหลายเนี่ยมาเรียนศาสตร์ของนบีนุฮ์สิ่งที่ผมได้รับทราบจากผู้ปกครองนะครับที่ผู้ปกครองบอกว่าเห็นลูกเรียนอาชีวะและลูกละหมาดลูกเรียนอาชีวะและลูกอ่านกุรอานมาชาอัลลอฮ์ครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับอาชีวะเนี่ยอยากให้พี่น้องช่วยเริ่มตั้งเป้าไว้นะครับว่าอย่างน้อยที่สุดเรามีลูก สาม สี่ ห้า คนขอสักคนนึงครับลงไปด้านอาชีวศึกษานะครับและอาชีวศึกษาเนี่ยไม่ได้หมายว่าพอไปเรียนปวช ปวสกับผมแล้วเอ้ยจะกลับไปสู่วงจรของมหาลัยไม่ได้อย่างที่ผมบอกอาจารย์เมื่อตอนต้นนะครับผมเปิดปวชต่อเรือปวสต่อเรือเด็กปวชต่อเรือมาเรียนวิศวกรรมต่อเรือในระดับอุดมศึกษากับสถาบันเทคโนโลยีก็เป็นโหมดของการจัดการศึกษาทั่วไปซึ่งเด็กพวกนี้มันจะมีทักษะที่เป็นความรู้และจะมีทักษะตีตะปูเป็นนู่นนี่นั่นเป็นเชื่อมเป็นแล้วมาเรียนและเป็นนักศึกษาปตรีด้านวิศวกรรมศาสตร์จบวิศวะเหมือนกับเรียนจบม หกไปเรียนวิศวะเหมือนกันแต่จบม หกไปเรียนวิศวะกับจบปวชไปเรียนวิศวะนี่มันต่างกันนะอาจารย์ทั้งหมดเหล่านั้นคือจะบอกพี่น้องว่ามาครับตามพวกมามาทำอาชีวศึกษาด้วยกันและเป็นอาชีวศึกษาที่เราเริ่มเด็กด้วยบัสมาละห์นะครับผมอยากให้พี่น้องเซฟชื่อวิทยาลัยเทคโนโลยีอันดามันอนาโตเลียไว้ในไว้ในใจท่านด้วยและท่านท่านช่วยดูอาให้เราด้วยนะครับเพราะว่ามันคือสถาบันวากัฟมันคือวิทยาลัยวากัฟนะครับเราจะพัฒนาไปด้วยกัน
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.